เมื่อกี้นะครับ ท่านบอกว่า ที่ท่านต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าท่านเนี่ยโดนโจรที่อยู่บริเวณฝั่งโน้นฆาตกรรมท่าน แล้วก็ตัดหัวท่านออกไป ก็ต้องสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เมื่อวานเนี่ยนะครับ ลุงเนี่ยได้ทราบข่าวมาว่า มีพระองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ลุงยังไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ แต่ได้ข่าวมาว่า แกเนี่ยไม่มีหัวนะ ซึ่งอันเนี้ยลุงพอจะเดาได้นะครับว่า เขาเนี่ยอยู่ที่ไหน เพราะว่าคนที่เห็นเนี่ยก็เป็นคนที่รู้จักกันนี่แหละ เดี๋ยววันนี้นะครับ ลุงเนี่ยครับจะพาทุกคนเนี่ย ไปไขปริศนาที่ว่าพระไม่มีหัวนะครับ ว่าจะเจอหรือไม่เจอ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปที่ที่แห่งนั้นเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ย ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ฝากติดตามเอาไว้นะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสใหม่ๆ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราก็นะครับ มันอยู่แถวนู้นนะครับทุกคน เราเดินไปอีกไม่ไกลเนี่ย คิดว่าน่าจะเจอนะ แต่เขาเนี่ยได้เล่ามาว่า พระองค์นั้นเนี่ย ไม่พูดนะครับ แต่เวลาใครถามเนี่ย แกเนี่ยจะใช้มือในการสื่อสาร ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเราเจอเนี่ยนะ เราจะรู้เรื่องไหมถ้าแกใช้มือสื่อสาร ซึ่งอันนี้เนี่ย ลุงเนี่ยจะต้องใช้ความสามารถหรือว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย เพื่อที่ว่าจะได้สื่อสารกับเขารู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินไปเลยทุกคน คิดว่าน่าจะเหลืออีกไม่ไกล ก็น่าจะถึงนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องผ่านจุดนี้ไป แล้วก็เดินลงไปข้างล่างนู่นเนี่ย ก็จะถึงยังจุดที่เขาเนี่ยได้บอกมานะครับ แต่ลุงเนี่ยจะไม่เอ่ยชื่อว่าใครเป็นคนบอกลุงมา ซึ่งอันนี้เป็นความลับนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันจะแตกตื่นกัน คือวันนี้เนี่ย ที่ลุงมาวันนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะ 5 โมงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเหมาะสมนะ แต่ถ้าเรามาตอนเช้าเนี่ย เราคิดว่าน่าจะไม่เจออย่างแน่นอน ฝนเนี่ยก็เพิ่งจะหยุดตกนะ นี่นะครับทุกคน ฝนหยุดตกได้ไม่กี่นาที ลุงก็รีบมาที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย ฝนตกตลอดทั้งวัน ลุงรอคอยโอกาสนี้ มาทั้งวันนะครับ กว่าจะได้เข้ามา ก็ตีเวลาไปหลายชั่วโมงกันเลยนะครับ คิดว่าถ้าเดินลงไปข้างล่างโน้นก็น่าจะถึงนะครับ เอ้ย เหมือนกับว่าจะได้ยินเสียงพวกสัตว์เนี่ย มันเดินนะครับ ก็ลองนะทุกคนนะ เมื่อกี้ลุงเห็นมันกระโดดบนต้นไม้ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปยังด้านล่างโน้น เพราะว่าแกเนี่ยเล่ามาว่า น่าจะอยู่ด้านล่างโน้นนะครับ เดี๋ยวลุงขอทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลุงจะเดินลงไป เพื่อที่ว่าจะไปดูว่าสิ่งที่แกเนี่ยเล่ามา มันใช่เรื่องจริงไหม ยังไงก็ฝากติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดกับสิ่งใหม่ๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ยลุงเนี่ยไปทำธุระส่วนตัวมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูก่อนนะ ตอนเรามาเมื่อกี้เรายังไม่เห็นใครเลยนะครับ ไอ้นี่มันเห็ดเมานะ ไม่ใช่เห็ดโคนนะครับ เอ้ย เราเห็นผ้าสีส้มด้วย เดี๋ยวเราขอเดินไปดูว่ามันใช่ไหม ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นกับลุงไหม เจอจริงๆด้วย ไม่ทราบว่า ท่านอยู่ที่นี่เหรอครับ แล้วท่านเนี่ยเป็นใคร อยู่ที่ไหนมาจากไหนเหรอ อันนี้ลุงไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ซึ่งลุงไม่สามารถที่จะบอกได้เหมือนกัน ผมเนี่ยขอถามอีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านเนี่ยอยู่ที่ไหนมาแล้วครับ ท่านพอจะชี้ได้ไหมครับ ท่านชี้ไปฝั่งโน้น แต่เราไม่เห็นหัวท่านนะ ก็นะครับทุกคน นี่เป็นจุดที่ว่า บุคคลนั้นที่เคยมารอบนั้นนะเขามาเจอตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคนเดียวกับที่เราเจออยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านั้นมีคนเคยมาพบท่านไหม เอ้ยทุกคนเขาบอกว่ามีนะ ซึ่งน่าจะใช่ แล้วเขามากันกี่คนล่ะครับ 3 คน ตอนนี้ลุงขอเดาก่อนนะ ว่าเขาเนี่ยพูดอะไร อ๋อ ลุงพอจะเข้าใจแล้วว่า ก่อนหน้านั้นเคยมีคนมาพบกับท่าน ซึ่งเขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ น่าจะเป็นคนแก่ๆ2 คน แล้วก็มีหนุ่มๆอีกคนหนึ่ง ใช่ไหมครับ อ๋อเขาบอกว่าใช่ ลุงคิดว่าน่าจะใช่แน่ๆแล้วทำไมท่านถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะครับท่านพอจะบอกผมได้ไหมครับ อ๋อ เมื่อกี้นะครับท่านบอกว่าที่ท่านต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าท่านเนี่ยโดนโจรที่อยู่บริเวณฝั่งโน้นฆาตกรรมท่าน แล้วก็ตัดหัวท่านออกไป ซึ่งอันเนี้ยพอลุงพอจะสื่อสารได้นะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าท่านต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ นี่ลุงคิดว่าท่านเนี่ยไม่น่าอยากให้เห็นส่วนบนของท่าน กลัวว่าเราเนี่ยจะตกใจนะครับ ถือว่าท่านเนี่ยมาในรูปแบบที่ว่าไม่อยากให้เราเนี่ยตกใจนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำบุญให้กับท่านก็ได้ จะได้ท่านเนี่ยไปคู่ไปเกิด ท่านบอกว่ายินดีนะที่จะทำบุญให้กับท่าน ว่าแต่ท่านเนี่ยโดนฆาตกรรม โดนโจรพวกนี้ทำร้ายมานานยังครับ อ๋อ เมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเรายังไม่เคยเห็นท่านนะ ซึ่งท่านเนี่ยจะมาปรากฏให้เห็นในช่วงที่ลุงคิดว่าท่านน่าจะได้ใกล้ไปเกิดแล้ว ซึ่งท่านน่าจะต้องการคนทำบุญให้อีกเยอะ ถึงท่านจะได้ไป เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำบุญให้กับท่านเรื่อยๆนะครับ อ๋อลุงพอจะสัมผัสลุงพอจะรู้ได้ว่า เขาเนี่ยยินดีเสมอ ที่เราจะทำบุญให้กับเขา ซึ่งเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำบุญด้วยตัวเองได้นะครับ เพราะว่าสภาพของเขาแบบนี้ คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับท่าน ยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยจะรักษาคำพูด จะทำบุญให้กับท่านแน่นอนนะครับ โอเคครับ เขาเนี่ย ท่านเนี่ยรับสิ่งที่เราเนี่ยจะทำให้เขานะครับ ครับผม ดูจากผิวพรรณของท่านเนี่ย อายุน่าจะประมาณราวๆครึ่งกลาง ประมาณเกือบ30นะ ที่ลุงพอจะซ้ำลุงจะพอมองจากตรงนี้ได้ เขาเนี่ยยังจะพอหนุ่มอยู่นะ แต่ว่าไม่น่ามา โดนไอ้พวกโจรชั่วแบบนั้นทำแบบนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวลุงเนี่ยจะต้องหาทางช่วยเหลือท่านให้ได้ แต่ว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากนะครับ ยังไงผมเนี่ยจะช่วยท่านแน่นอน ทุกคนครับ ท่านบอกว่าท่านอยู่ที่นี่มานานแล้ว ตอนนี้เนี่ย ท่านเนี่ยอยากจะหลุดพ้นจากที่นี่มากเลย ซึ่งท่านเนี่ยจะต้องการคนเนี่ยทำบุญให้กับท่าน เพื่อที่ว่าท่านเนี่ยจะได้หลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับท่าน เดี๋ยว <coughs> ผมเนี่ยจะให้คนที่ผมรู้จักช่วยทำบุญให้กับท่านก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ยขอกลับก่อนนะครับท่าน โอเคครับทุกคน ท่านเนี่ยยินดีนะครับ ถือว่าวันนี้เนี่ย เรามาเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เอาเป็นว่าลุงเนี่ยจะต้องทำตามคำพูด แล้วก็สัจจะที่ให้กับท่านไว้ ว่าเราจะทำบุญให้กับท่าน ยังไงเนี่ย ถ้าหากใครที่ต้องการอยากจะให้ท่านเนี่ยหลุดพ้นจากที่นี้ไวๆ ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะต้องขอตัวออกจากที่นี่ก่อน ไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงขอออกจากป่าก่อนนะครับ